เออเอาวิพยายามเอาออกนอกๆเบิ่ง โอเค เอาลองมานำเลย เอาลองมานำเลย เออ นี่บ่ ว่านี่คือไหลดีแท้ จะอยู่บ่ใจเย็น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  ช็อตนี่ใจเย็นโอ้ยมีแต่ปลาเปลี่ยนพี่น้อง ปลาสอยอยู่หัวพี่ปลาสอยสามสอยเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด กดเอาเลยกดเอาเลย สวัสดีครับ บ่าวรัฐล่องโขงนะครับมื้อนี้ครับ มาตึกแหนะครับ บรรยากาศช่วงนี้มันเป็นน้ำขึ้นนะครับน้ำแดงนะครับน้ำจะมีสีขุ่นๆนะครับ เพราะว่า หลังจากฝนตก2-3 มื้อนี่ก็น้ำมันก็ออกมาจากลำน้ำสาขาลำห้วยนะครับไหลลงน้ำโขงเฮ็ดให้น้ำนี่มัน เริ่มขุ่นนะครับน้ำก็ขึ้นเร็วนะครับ เพราะว่าปลามันเริ่มน้ำนะครับว่าปลามันขึ้นมา แต่ว่าสิลองตึกกลางเว้นเบิงตึกยางเลาะนะครับบ่แม่นว่าสิตึกอยู่จุดหม่องเก่านะครับคือเฮาสิบ่อยู่ในร่วงในไม้ตึกนะครับ เฮาสิตึกยางเลาะเบิงปกติผมจะตึกแต่กลางคืนนะครับ มื้อนี้สิลองตึกกลางเว้นเบิง นะครับว่ามันสิได้อยู่บ่ ครับไปเบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับนะ ครับผมไป ครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังจากใส่เบ็ดแล้วนะครับมาหาตึกแห หาตึกแหนี่ครับเพราะว่า จะหาปลาหน่อยนะครับไปเห็ดเป็นปลาเหยื่อเบ็ดนะครับ เอาลองเบิ่ง หาเหยื่อปลานะครับ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นเร็วนะครับน้ำมันแดงมันขุ่น ใส่ล้านก็บ่อยากถือ ตึกแหกับบ่ปานใดเลยนะครับเพราะว่าน้ำมัน เร็วปลามันก็ ไปเบิดกูทางนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่า เขาจะหาปลาเหยื่อไปได้ติดของบ่ เอามา ปลาแรกก็ได้งมเลย ติดของเลย ฮะ น้ำขึ้นเร็วครับฝนตกวังมือสองมือมาเนี่ย น้ำไหลออกมาจากห้วยจากแม่น้ำต่างๆ เฮ็ดให้น้ำมันหลากเลยครับน้ำโขงก็หลากขึ้นเร็ว แต่ว่า ถ้าได้ปลาเหยื่อ ปลาหน่อยนะครับ ก็โอเคเพราะว่าใส่เบ็ดช่วงนี้ ปลาถ้าบ่เป็นได้ปลาเหยื่อ ก็คือใส่บ่อยากได้บ่อยากถือนะครับ เสียงโทรศัพท์ใส่ หรือในกระเป๋านี่บ่ ห่างเข้ามาเลย ห่างเข้ามาเลย เดี๋ยว ได้ พอได้บ่ โอ้ย มันเหมือนปลาเหยื่ออยู่บ่นี่ยังปลายังนี่
ปลาสอย
โอ้ถือปลาสอยเสย โอ้ยปลาสอยสมัยแต่ก่อน ใส่เบ็ด ปลายางตะกี้ก็เอาปลาสอยและเสียบตะกี้ เอาเดี๋ยว จุ่มน้ำไว้ก่อนของก็ได้ เดี๋ยวนะ ฝ่าปดเอาปลาสอยนี่ก่อน ปลาสอยจุ่มน้ำเลย โอ้ปลาสอยเพิ่งเห็นปลาสอยพี่น้อง นี่ปลาสอยปลาเปลี่ยน โอเค ช่วงนี้หาอย่างแน่เด้อปลา เศษปลาเหยื่อก็ได้ ใส่ล้านปลาไว้ โอ้ ปลาป่าน ปลาป่านปลาลินมาเขา สองตัว น้ำขุ่นน้ำแดงเลย น้ำแดงคักเนาะ จริงๆน้ำแดงๆนี่ปลามันจะไปใส่เบิด แปลกได้แหละช่วงบางหันผัดปลาลาย เพราะน้ำแดงกับเปลี่ยนรูปแบบไป ฮะ
โอ้ยมันกระปดหยากมันสิง้อเห็นยังนี่ ไป
ไป บาทต่อไป แตกอยู่บ่ แตกอยู่เนาะ เดี๋ยว เบิ่ง มีตะของอยู่บ่เลย มันสิได้งมอีกบ่ เป็นได ถ้ามันก่อแล้วงมได้เพราะว่าแหนี่มันฉีกเร็ว
มันเหลามาเองครับพี่
เอา
โอ้ยไปเบิดแล้วปลา
ไปงมไปงม ไปบ่ลูกมันหนักอยู่ ค่อยๆปลด ลูกมันหนักอยู่
อู้น้ำแบบแห้ง
เสือปลาเสือกันหนาวเว้ยสิเนี่ย แค่นั้นก็ตกเบ็ดเนาะ ไปล่วงครับตึกแห่ ถือปลาใหญ่นี่แม่เนาะ ลงมาเลยรุดเลยมันบ่ สาวลงมานำ รุดเลยมันบ่ ยังอยู่
โอ้ย
อู้น้ำหลากเป็นหลากเว้ย ก็บังได้ เสี้ยนตึกจะเปลี่ยนจากตึกแฮมาเป็นหาตกเบ็ดล่ะ เพราะว่า <laughs> ตึกแฮมันตึกยากน้ำมันหลากหลาย เป็นไง คือติดทางนั้นวะ
โอ้
ติดทางเทิงอยู่บ่
มันฟุบเขาแงมหิน
โอ้ ทางนี้จะติดบ่ไปเบิ่งทางนี้ดู หรือน้ำบ่ดูดไป
ดึงเข้าไปดู
ติดเด้ ติดหินอีกมั้ง ไปงมเอาลูกมันเลย ไปหาเบิ่งลูกมัน เป็นได น้ำขึ้นมาสูงเลยล่วงแฮมันบ่คือเก่า เป็นได
นี่อยู่
มีอยู่บ่ โอ้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งบาดจังๆเลยเบิ่งบาดจังๆเลย โอ้ยปลาเปลี่ยนใหญ่ โอ้ย ปลาสอยก็มี สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเอาของก่อนเอาลงน้ำนี่เอาลงมาอันพดอยู่น้ำนี่ ระวังมันถืออันนั้นที่ไหนจะถิ่มลงน้ำเดี๋ยวเอาของก่อน ตึก ไปเอาแหตึกไปเอาแหเร็ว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  ปลาเปลี่ยนใหญ่ นี่จะบักฝ่ามือนี่ ขึ้นมาฮอดแล้วขึ้นมาฮอดแล้ว หรือแหยังมีอยู่บ่ยืนล่วงนั่น มีแต่รุ่นเบกๆเลย เสียนตึกเอ้ย ปวดอะไรโอ้ปลาเปลี่ยนใหญ่ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว3-4 ตัวนี่ละ มันนักตัวใหญ่ด้วยล่ะ มีแต่รุ่นซ้ำฝ่ามือนี่ ข้างนั้นบ่มีบ่ข้างนะฮะ ล่อมึงดูล่อมึงดู เออ ปลาสอยก็มีปลาสอยปกติมันอันนั้นอยู่แล้ว แต่ปลาเปียนนี่ต้องใช้มาหอดมองพอจะอ้วนมันได้มักอยู่ดอก มอง7 เส้นบ่ได้ปลาเปียนรุ่นนี่นะ โอ้ปลาตัวนี้เอ้า
โอ้ยประมาณนี้ดิ
แรง บ่โมแมน
บ
โอ้ยแมน่เนาะ
แม่นอยู่ไสนี่ประมาณเลยนี่
แมนบ่ได้เว้ยยามันเหือมันอยู่ไกล ซุ่มนี้เบิดซิดแหละซุ่มนี้ จังตึกเอาใหม่ ตึกแถวหาดผลถ้าหาดมันมีแต่ลาดในดำนะ เอ้าปลานี่
ว้าว
ใส่เบ็ดยาทำกันได้เรื่องเอามาโลด
เอาไปสิ
ตายเลย โอเคบาทนี่นะว่าอยู่ มันอยู่หัวแกง
ขึ้นไปอีก
เออไปเอาบาทใหม่บาทใหม่ ฮะ เออบ่ต้องขึ้นไปสูงพอมาเขาสิเอาบาทหัวอยู่บาทหนึ่งให้แลบาทน้ำพุลบกัน เลย เออ
แตกกูบาส
ได้งมกระยามัน วี่มันเอาจังหวะจังสี่แหละเฮาหูจักจังหวะมันสิแตกดี งมเลย บ่น้ำมันคุณงมโลด ดึงอันล่องห่าวเข้ามานำดู เดี๋ยวลองตึงๆดูมันติดหม่องใด ติดบ่เออไป
โอ้
ลงงมเลย น้ำมันขึ้นสูงจังซี่มันสิของเบิดนั่นล่ะ มันบ่แม่นบาดแฮแต่ว่าเฮาหาตึกเบิ่ง คือสูตรหยุดโหลดหรือเจ้าสูตรบ่ บ่
สูนแห้งปั้นตุกใหญ่เลย
ห่วยตัวเป็นโลพุ่นแล้วสูตรแห้งปานน่ะ
โอ้
มัวคันถอดที่ไหนมันสิ
หินพอดี
ครับกระยาป้ามันสิอยู่จังสั่นล่ะ นะมุดเบิ่ง แหคือตากแต่ว่า เป็นไดเบิ่งข้างนั้นดู
ลูบลงไปไต่บุญตีลูบไปบุญเออ มันจังได้หอบไป
ไล่ลูกมันนำเด้อ ไล่ลูกมันนำ เจถือหรือเปล่า
บ่เป็นตะมีวะมันเป็นผัก
เป็นผักบ่ นี่หันไปตาดที่ ยามันลองเบิ่ง มีบ่มีเฮาก็บ่เห็นโตมันเนาะว่ามันอยู่บ่อยู่
บ่เห็นบาดมันหั่นติ
ถือเป็นบ่
ปลาหน่อยเออ บ่หลาย แต่มีแต่ปลาหน่อย
ติดอยู่บ่ หาวแหมือเดียวเลยบ่ฮู้ว่ามัน หันบ่ เจ้าลูบลูบลูกแหเขาเลยหากันเลย ค่อยๆลูบลูบลูบทั้งพี่พี่ เออ
เอาไปอีก
มันติดบ่วะ
โอ้ย ลูกตีนแฮปี ตัวบ่ใหญ่เลย
หาวขึ้นเลย
เดี๋ยว
ลูบขึ้นเลย โอ้ยตัวเปลี่ยนตัวเดียว ตัววันตัวนี้มันตัวสองเว้ย นะ
แฮมันขำผักอยู่
ยามัน
มันบ่ลงผักเลย
ถือว่า ถือหาปลาเปลี่ยนเว้ยโอ้ปลาเปลี่ยน ตัวงาม
เอ้า มันสิงอ
ปลาดินมานี่ตัวใหญ่ดีไป
โอ้ยตึกยำแรงคักอยู่ดอกนี่ปลาเขาเนาะนี่
แม่นและน้ำมันขุ่นนี่มันเข้าจู้ฝั่งเลย ตึกง่มนะพวกนี่ปลาเปลี่ยนนี่
แมนแมน
แถวดอนนงยุ่งนี่ก็โอเคเลยนี่ตึกก็ได้คือกันแถวดอนนงยุ่งก็ได้
ปลาหน่อยคนใดดอกคือนี่ปลาเบิ่ง
ไปเอาบาทไหม เอา โอเค สาวเลยเออสาวเลยห่าวเลยสัน ถ้ามันห่าวได้ห่าวไปเลยห่าวลองไปเลย ห่าวซาซาห่าวซาซา ห่าวซาซา ห่าวลองไปเลย โอเค ตัวโบใหญ่ก็โอเคอยู่ ทำนี้ก็ได้ สุดยอด นี่แต่ว่าเปลี่ยนเลยปลาเปลี่ยนขึ้นมา เอ้า อยู่บาดนี่โฮบตัวบ่ใหญ่ว่ะ
โอ้ ในบาดนี่ตึกลูบได้เลยวะ บ่กอเลย
เฮาบ่ฮู้ว่าตึกสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้หน่อย บ่แม่น หมายถึงว่าปลาที่มันอยู่นะ เกือบมีปลาใหญ่ความหมาย อุ้ย เอา เอาบางนี่ ตัวอ้วนว่ะ สุดยอดเลย ยอดเลย นี่เอา เอา เอาดีๆ เอาดี คุบเอา เอา โอ้ย มันจับยากซะเลย โอเค ไปเรื่อยๆ เอาอีกบาทหนึ่งมันยังวะ ถึงกันขึ้นไปนะ ขึ้นไปเลย
แล้วก็ย่างขึ้นไปเถิง
เออ เดี๋ยววี่ไปไกลเด้ เออ เออ วี่ไปเลย เอาโลด ไปเข้าใกล้ๆ ถ้ำพุ้นละ
วิธีวี่ได้
ซ้ำวี่ได้หั่นละ เออ
เวียงเวียงก็บ่ได้
ลองเบิ่ง อย่ามัน ปัญหาคือมันสิมีหิน มีเกาะบ่ ตื้นบ่ ปล่อยลงดู
บ่เลิก
บ่เลิกบ่ เป็นหินนี่ โอ้ มันเลิกจะบึกเลยบ่ ตาย ของแท้ได้บาด
โอ้ย หินมันเซาะเบิดแถวนี่ จังบักสัง
น้ำมันงามเซาะทรายออกเบิดเลย
คักบ่เบิ่งติหิน
เอ้า มันบ่เลิกปานใดดอก แหบ่ยาวปานใดดอก
อีกแล้วยังบ่ถึง
11 ศอกแค่นั้นแหละ
โอ้ย ตาย แต่มันสิหิน
ปลาเขานอนอยู่นี่แม่
โอ้ย ตกใจเบิด
สีใส่เบ็ดยันถ้ำเลยแบบนี้ ผูกเพียกอ้อมไปเลย แล้วบาดนี้เฮาก็เบ็ดหย่อนขี้กระเดือนใส่เลย ใส่เบ็ดยันถ้ำ เป็นได ติดบ่
หาขามกออยู่
ปลดแล้ว โอ้ย เผื่อสิงมได้ หามขึ้นมา มันน้ำเลิกเว้ย โอ้ ปลาอย่างปลากลาง ปลานี่ แห้งจัง พี่ เอามาปลดพี่ มาปลดพี่ มองหามาพี่ มองดินบ่อยู่เลย ใกล้ๆ น้ำพี่ ล้างน้ำออกกันดีๆ ก่อน เออ โอ้ ปลามันเข้าอยู่นี่เนาะ มองตึกยาก งมยาก แต่ว่าปลาอยู่นี่เบิด นี่เบิดกูปลาพี่น้อง ของแท้แล้วครับ ฮะ หาเลาะตึกน้ำขุ่นเขาเอิ้น ตึกแหน้ำขุ่น น้ำแดง กดไปเรื่อยๆ
ดีนะยังไหลตุ่มเอาตีน ตายไปใส่ยี่เลย
โอ้ย
หาปลาเลย
เออปลามันลายอยู่แล้วแหละ มีบทคูปลาเว้ย ตัวนี้ปลายังก่อนนี่ ปลาสกาง ปลากวางบ่เขิน <laughs> หันเถอะ ปลายังตัวนี้ ช่วงน้ำหลากนี่โอ้ยม่วนเลยพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ ม่วนๆวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน ใส่เบ็ดแน่ใส่หม่องแน่ ตึกแหแน่ แล้วแต่ไผถนัดแบบใด หาอยู่หากินกันไป ตัวนี้นี่คือโบแมนล่วงมันเลยครับโบแมนหมองไม้มันแต่ว่าเฮาเลาะตึกไปเลยนะเพราะว่า น้ำขุ่นนี่เฮาหาตึกได้เบิดคู่จุด แต่ว่า ก็ต้องอาศัยงมแน่ละเพราะว่า เถื่อน้ำมันเสาะ มันบ่มีจักบาทมันเด้ ตึกเดาซุ่มไป ถือบาทจังๆนี่สิก็โอเค มอนี่ขาดโอ้บาทนี่ เกิดยังขึ้นนี่
โอ้ย นำมาขี้หินขี้ยั่งบ่
จังหาอันนั้นมันเอ็นมาหยุ่มไปก่อน เคลียร์ของไปเลย
จับซาวแฮลงไปมันก็ปวดเลย
เบิ่งดีๆก่อนนะมันปลายังแถะ
โอ้ยพ่อกระเบาคือจังแม่นคนคลอง
ปลาอีกกว้างปลา ยังเกาะ ปลาสกกางปลาสกาง
ไปอีหยังเกาะไปอีหยังเกาะพ่อกระเบาอยู่
เอ้า ยัดเข้าของบ่ได้เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝา มีหลุน ยัดเข้าของบ่ได้ ตัวนี้ปลาหางแดง ปลาเวียนไฟ ตัวนี้ มีหลายสายพันธุ์ปลาแม่น้ำโขงเฮา เนาะถือมันปลาปีกอ้อยเพื่อนนี่ เห็นบ่
นี่
ปลาปีกอ้อย
มันจะได้หลอดปองออก
ว่าสุดท้ายเกือบบ่ตึกเนาะ
บ่ท้ายขึ้นหัวหุ่นแล้ว หัวแกะ
เตื้อเสียบดีอยู่บ่เลย
เด็กเติบ
โอ้ยังลายอยู่ตัวนี้ เอาปลดไป ฮะ นี่แหละบ่ต้องย่างไปไกลเพราะมันสิถึงอ่ะนะ อย่าให้มันถึงมันอย่าหลาบก็พอ บาทนี่คือม่วนดีแท้วะ น่าสิถ้าแม่นเอาบาทนี่บางหันนั่นได้เรื่อง ผู้สันก็ไปยืนผุนเฮาวี่มาจังซี่เฮาหาไว้จังซั่น
เด็กก่อนนะ บริษัทกระบาดเกาะ
โอ้ยหอนตีน โอ้ย
แหจองกันเป็นจอง
นั่นแหละผู้สู้แห
บ่นี่นะนี่ หนุ่มแห
เบาๆ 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 ลากเบาๆ ลากต่ำๆ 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 เบาๆ เบาๆ โอเค โอ้ย มีแต่ปลาเอินบ่นี่ บ่แม่น ปลาเอิน
ปลาเอิน
โอ้ย แต่เอาไปปล่อยเถอะ ปลาเอินสุดยอด เห็นบ่ เห็นมันม่วนอยู่ว่าหั่นนะ ปลดเอาเลย ปลดเอาเลย ปลดเอาเลย
โอ้ย ปลาเอิน
สุดยอดครับเพื่อนๆ
ปลาเอินสี่โต อุ้ย ปลามัง อุ้ย มีแต่ปลามัง
ปลามังไง
พี่ ปลามัง
เออ กะยามัน มันตัวใหญ่ เฮาจั่งหาตึกอีกมื้อแลง ถ้าแม่นว่าปลาลานเฮาบ่ถืก ก็จั่งไปซื้อนำพ่อใหญ่แตง เอาตัวอันมาไว้ใส่เบ็ดโลด โอ้ย ปลาเอินนะ โอ้ย งาม โอ้ย ถ้าแม่นเอาลานมาใส่อยู่นี่เนาะ ลานใหญ่พ่อใหญ่แก่นะ สูตรลานพ่อใหญ่แก่ ถามลาวเบิ่งก่อน ว่าเขายังมีอยู่บ่ โอ้ย ปลาเอินสามสี่ตัว โอ้
สี่ตัว
มีแต่งามๆ เลย แต่เสียดายเด้ ปลานี่มันเป็นปลาพันธุ์ใหญ่อะนะ เป็นหยังอยากเลี้ยง เขาเจ้าสั่งขนาดได้นี่ ปลาเอินนี่เป็นไปได้
สกไข่
โอ้ จังได๋เด้ เอา โอเค ไป ไปเรื่อยๆ ก็ยังว่าดาแหดีๆ อย่าฟ้าว เวลาดาแห ไล่ลูกดีๆ เพราะว่าแหตัวนี้มันพัน มันมักพัน โอ้ย ฮ้อนตีน ถ้าเฮาดาแหดี ลางเทื่อปลามันมี มันก็บ่เสียบาดแหเฮา ของบ่ ของบ่ เบิ่งไล่ลูกแห ถ้ามันของทางใดก็ไล่ลกคืน อย่าไล่สวน โอ้ย แต่บาดแหแตกๆ ขอบๆ น้ำไหล ดีบ่ดีเต็มอีหลีอยู่บ่จัก
มีตัวเดียวในปีนว่ะ
เบิ่ง สามตัว ถือว่าโอเคซั่น มันไล่ลูกแหบ่ถืกจังหวะซื่อเนาะ เอา บ่ต้อง บ่ต้องขึ้นสูง มันติด โอ้ ตัวใหญ่เลย โอ้ย ปลาสร้อยใหญ่ โอ้ ปลาสร้อยโมง สร้อยใหญ่ ปลามันบ่อยู่น้ำเลิกปานใดดอก ขอแต่แหให้มันแตก ตีวงแหให้มันได้ มันบ่จั่งบ่เสียบาดความหมาย พยายามตีวงแหให้ได้ ตีวงแหให้ได้ก็โอเคละ โอ้ย งามแต่ปลาสร้อยโมงตัวนี้ ปีนี้มีปลาสร้อยเด้อ ปีนี้ ตะกี้ว่าปลาสร้อยบ่เห็น ว่ามันสูญพันธุ์ นี่มันกลับมาแหละ สร้อยโมงใหญ่ สุดยอดเลย สร้อยโมงใหญ่ เอาเก็บมาเก็บมาโอ้
เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวปลาสอยใหญ่ตัวเดียวว่าที่เห็นรุดมือนี่ ฮะ ไปเรื่อยๆ ตึกแหเขาเอิ้นว่าเลาะตึก ตึกแหน้ำคุณต้องยางเลาะหาตึกเลย บ่ต้องขึ้นไปสูงแห้ง เอาวิพยายามเอาออกนอกๆเบิ่ง โอเค เอาลองมานำเลย เอาลองมานำเลย นี่บ่ ว่านี่คือไหลดีแท้ จะอยู่บ่ใจเย็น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  ช็อตนี่ใจเย็นโอ้ยมีแต่ปลาเปลี่ยนพี่น้อง ปลาสอยอยู่หัวพี่ปลาสอยสามสอยเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ปลดเอาเลยปลดเอาเลย ปลดปลาสอยกันก่อน รอตึก นี่เนาะเอาเรือขึ้นมา หัวหลาดเป็นอีกได้นี่เนาะ เอาปลาสอยก่อน
มันก็หมื่นแถปลานี่ฮะ
หัวตัวมันกลมเนาะ
โอ้จับก็บ่อยู่หั่น
โอ้เจซุ่มเจซื้อตึกแต่ได้มาเนี่ยเขาม่วนเลย แห่เขาแหงมีแต่แห่สุดยอดแห่ได้พอนะ แห่เขาแหงเนื้อนะ
มันเป็นเหมือกว่าพอมันหมื่น
แห่ ปลาสอยของแท้เลย
มันโมเมนเปลือกมันหมื่นดีขนาด
สุดยอดเลยพี่น้องครั้งแรกที่ตึกแห่ได้ปลาสอยปีนี้ สำหรับปีนี้ ปลดไปปลดไป
โอ้ขึ้นหัวหลาดแล้วมันยางจังยางเอาโลด
ยางแล้วจงเปรี้ยวเลือกขึ้นมา น้ำมันเท่าไรบ่
บ่อย่าไปบืนมัน เพื่อสิหอดเหือ
เอ้า หัวหลาดมันไกลเนาะ อ๋อหมายถึงว่าเขา
ทำชีวิตหนียังยากนะ
จบภารกิจครับ กับบ่าวลัดลองโค้งนะครับมื้อนี้ เบิ่งผลงานกัน ตึกแห เอาตึกกลางเว้นว่าสิตึกหาปลาเหยื่ออะไรครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ได้ปลาก็มีแต่ ปลาสอย ปลาสอยมีแต่ทรงงามเลย ปีนี้แหละเพิ่งเห็นปลาสอยครับ ตึกแหนี่ ปลาสอยหลายครับ มีแต่ปลาสอยตัวงามๆถือว่าปีนี้ ครั้งแรกครับในรอบหลายๆปีครับที่ได้ปลาสอยครับ ครับผม ก็เกือบเต็มของเลยครับพี่น้อง จังเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ เรียนว่าไงได้ มีแต่ตัวงาม สำหรับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ เบิ่ง ให้บ่าวรัฐนะครับและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับบ่าวรัฐล่องโขงครับมื้อนี้ก็มา ทำมาหากินนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตึกแห ครับบรรยากาศ เลาะเลียบแม่น้ำโขงเลยครับว่าช่วงนี้น้ำขึ้น ก็เลยลองมาตึกกลางเว้นเบิ่งครับ ตึกช่วงบ่ายๆตึกยางเลาะเบิ่ง ว่ามันสิถืออยู่บ่กระถือครับถือเบิดกูปลาหลายปลาอยู่เด้ ครับโมเมนต์ว่าเฉพาะปลาสอยขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ไปกลับบ้าน นี่อีกบ่